สวัสดีครับวันนี้เกมBuild a Boat for Treasure วันนี้เราจะมาสร้างผลงานของเรากันครับ เป็นบอกเลยว่าเรือนี้จะต้องเป็นเรือที่สวยงาม ผมจะสร้างเป็นเรือยังไงดี เอาปรับก่อนสัก02ผมอยากได้เรือเท่ๆหน่อย เดี๋ยวนะ เฮ้ยหรือว่าเราจะแบบ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ก่อนเอาอันนี้ แล้วเราก็ทำการอย่างนี้ เดี๋ยวปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วเราก็ทำการอย่างนี้ เอาตัวต่อ แล้วก็ปักเข้าไปเลย ปักเข้าไปที่ตรงกลางอกเลย ให้มันเจ็บ ปุ้ง เอ๊ะไม่ได้อะ เกิดข้อผิดพลาด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีอีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้บอกเลยว่า easy ที่เราจะสร้างมาครับ ปึ๊บ แล้วเราก็เอานี่ แปะ เข้าเลยแปะเลยฝังไว้ เอ้ยผิดด้านผิดด้าน ลบก่อน ให้มันด้านนี้ครับ ป่งแทงหลัง เอ๊ะไม่ได้เหรอ what ไม่อะไรมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือเอาเค้กใส่ในตัวเองครับ เอาเค้กใส่เอาเค้กใส่ แล้วเราก็ทำการ เอาเค้กใส่ยัดใส่ตัวเอง นี่เค้ก เรียบร้อยเราได้เค้กเอาเค้กยัดใส่ตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราแค่ล่องหนมันก่อน เพื่อให้ไม่มีอะไรผิดปกติครับ โอเค ซึ่งเราจะสร้างหุ่นยนต์ สุดเฟี้ยวของเราออกมาครับ ซึ่ง บอกเลยว่าทำง่ายมากๆแต่เดี๋ยวผมอยากนั่ง ขอที่นั่งหน่อย โอเค อึ๊บ นี่เราก็ทำให้มันสูงหน่อยโอ้ มันไม่ติดกับหลังเราอะ เราต้องทำให้บล็อกมันยึดเกาะปะ โอ้โหยึดเกาะเกิน เราต้องทำยังไงให้บล็อกมันติดกับตัวเราเนี่ย ได้แล้วได้แล้วนี่พอมันยึดเกาะแล้วก็ชวบเอ้า มันไม่ยึดเกาะ ต้องให้มันอันใหญ่ มันไม่ยึดเกาะกับเราเลย ไม่นะ เราจะทำยังไงดีแล้วถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ล่ะ ได้จะได้อยู่ กระโดดได้ไหมกระโดดได้โอเคอุ๊บ เฮ้ย ถ้าเกิดเราสร้างบล็อกซ้อนๆกันจะเป็นไงวะ เฮ้ยน่าสนใจแฮะ เฮ้ย ตอนนี้เราลอยได้แล้วครับ นี่ โอเค หลังจากเราลอยได้ปุ๊บ ทำไงต่อนะล่ะ เราก็เริ่มสร้างเลยครับ เป็นหุ่นยนต์ Transformer ของเรา โอ้โห ได้แค่นี้ ก็เวลาเอาแค่นี้ก็แค่นี้ มันไม่ได้อะเวลายืดมันจะไม่ได้อะ แล้วเราก็จะสร้างหุ่นยนต์ด้วยบล็อกของเราเนี่ยปอบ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 ไปครับ วาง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 โอเค โอ้ ติด โอเค นี่ก็จะเป็นขา แล้วก็สร้างขาข้างหนึ่ง นี่ เหมือนรูปปั้นเลย โอ้ย ลบตรงนี้ออกหน่อย แล้วก็สร้างนี้มา ศิลปะ เขาเรียกว่าศิลปะครับ ศิลปะ นี่ แล้วเราก็เอาหัวหน่อย เราอยากให้มันเดินแบบ แล้วก็เอาหัวหน่อย แล้วเราก็จะได้ออกมาครับ เป็นสิ่งดีๆ นี่ เป็นไง คนระดับเอเปก เอ้ย ไม่ได้ แล้วก็เติมตาให้หน่อย เติมตาให้หน่อย อันนี้คือตาครับ ตาแดง ว้าว เอาเรื่อง แต่เดี๋ยว ลบออกก่อน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ เหมือนตอนนี้เราจะไม่สามารถยึดเกาะเลยนะ เอาใหม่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  เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดหน่อย นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไร แค่เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับ เราจะต้องสร้าง <coughs> หุ่นยนต์ที่ดีที่สุดของเราออกมาให้ได้ครับ โอเค เราต้องสร้างหุ่นยนต์ที่ดีที่สุดของเราออกมา โอเค หุ่นยนต์ต้องเป็นเหล็ก นี่ แล้วก็สร้างเพิ่ม โป้ง เฮ้ย หรือเราสร้างเป็นแบบเจ็ตแพ็คไหม <laughs> คงสร้างได้แหละ ยาก สร้างยากนะเนี่ย อ๋อ เราได้เป็น เดี๋ยวตอนนี้ เราสร้างให้มันคุมตัวเองก่อนได้ไหม โอ้ แบบนี้มันก็จะเดินไม่ได้ดิ อ่ะ ประมาณนี้ขาลอยอยู่ <laughs> เราบล็อกคุมตัวเองก่อนครับ โอ้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ แล้วอยากรู้ว่ามันจะโดนตัวเราไหม เราอยากให้มันมองไม่เห็นตัวเราเลยครับ มันจะดีมากถ้าเกิดมองไม่เห็นแม้แต่ขาเรา โอเคเดินได้ เดินได้ปกติ นั้นเดี๋ยวเราสร้างให้มันเป็นก้อนเนื้อกัน โอเคเรียบร้อยครับเราได้เป็นก้อนเนื้อเสร็จแล้วเราทำไงต่อนะล่ะ ง่ายๆ แล้วก็อย่างนี้ได้ไหม เอ้ยได้ว่ะ เราก็เริ่มปิดเลย ปิดเลย โอ้โห ไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ให้อีกค่าหนึ่งก็แล้วกัน อุ๊ย มันไม่ยึดเกาะอะ ทำไมไม่ยึดเกาะ เดี๋ยวแล้วก็อันนี้แล้วก็หมุน swap หมุนหน่อย หมุน อ่ะหมุนไม่ได้ ยากจังวะ ไม่อะไรหรอกเราจะสร้างให้มันเป็นดาบครับอยากให้มันเป็นคล้ายๆดาบ โอ้ สร้างยากมาก นี่ได้แล้ว แล้วก็ไงต่อ แน่นอนแล้วว่าหุ่นยนต์ของเราต้องมีไอพ่นนะครับ ไอพ่นติดหลังไว้สอง สามอันก็แล้วกันนะ แล้วก็ อย่างที่เราต้องมีครับ ก็คือเจ็ตแพ็กใส่ไว้ก่อน เผื่อหุ่นยนต์เราต้องใช้บินได้ ซึ่งจริงๆมันก็บินไม่ได้เลย หุ่นยนต์บินไม่ได้ เอาว่าเอาเป็นลูกโป่งแทนก็ได้นี่ลูกโป่ง เดี๋ยวเอาลูกโป่งมาก่อนนี่ เผื่อหุ่นยนต์เราต้องใช้บินนะครับ หุ่นยนต์อาจจะต้องบินงั้นเราก็ติดลูกโป่งไว้ก่อน ลองหนไว้ครับลองหนไว้อย่าให้ใครรู้ว่าเราติดลูกโป่งไว้อย่างนี้ แล้วก็ ต้องมีปืนใหญ่ด้วยเอาปืนใหญ่ติดไว้ นี่ หุ่นยนต์นี่แหละจะพาเราไปชัยชนะ ไปกันเลย นี่เราต้องเอาโล่กันเอาไว้ครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นดาบของเราครับเราจะเอาดาบเนี่ยทิ่มแทง ไปดิ ว้าว ว้าว หุ่นยนต์ของข้าจะพาไปชัยชนะโอ้ หลบไว้เอาโล่กันเอาไว้เอาโล่กันเอาไว้ โล่เอาโล่กันเอาโล่กัน เอาโล่กันหน่อย เอาโล่กัน นี่หลบได้หลบได้นี่โล่โล่เฮ้ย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 เดี๋ยวเราอันนี้กัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิ มาดิเดี๋ยวนี้หน่อยเขาเรียกว่าไม้ ออกเลย ตอนนี้ปลอดภัย ปลอดภัย เอาโล่ โล่ อุ้ย โล่ อุ้ย โล่ ผมมีโล่ ผมมีโล่ มาดิ มาดิ เนี่ยหุ่นยนต์เราเลย เฮ้ย ไอ้ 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 อุ้ย หมดละ เทอร์โบหมดละอันหนึ่ง ไปอีก มา มา เฮ้ย นี่ เป็นไง เขาเรียกว่าโล่ เขาเรียกว่าโล่ โล่ อุ้ย อุ้ย รอด เอ้ย ขึ้นบกได้ไหม ไม่ได้ เอานี่กัน เอาดาบ เอาดาบ เอาดาบแทง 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 พยายามเอาโล่กันไว้ โล่เรามีเอาไว้ใช้ ไม่ได้มีเอาไว้โชว์ ไป เอ้ย เอ้ย หลบ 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 ไอ้นี่มันแรง ไอ้นี่มันแรง โอ้ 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 อันนี้ โอ้ โอ้ ไม่นะ เราหลุดออกมาจากไอ้นั่นแล้ว หุ่นยนต์เรา แยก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 ไม่รอดแล้ว เอ๋โอ้ เรามาถึงด่านเนี้ย โอ้ เฮ้ย ไม่ได้ละ เฮ้ย หุ่นยนต์แบบนี้ดีอยู่นะ เฮ้ย ใช้ได้ เฮ้ย ผมต้องมีเป้าหมายครับ นั่นก็คือ พาหุ่นยนต์ของตัวเองเนี่ย ไปชนะให้ได้ครับ โอเค มาดูกันว่าหุ่นยนต์ที่เราสร้างเนี่ยจะชนะได้หรือเปล่า หุ่นยนต์เมื่อกี้นี้มันอ่อนเกินไปครับ เดี๋ยวเราจะสร้างหุ่นยนต์ที่เก่ง เก่งกาจมากๆออกมาครับ เมื่อกี้มันอันนี้ไปหน่อย เช็ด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 กัน โอเค ตอนนี้ตัวเราไม่ติดพื้นแล้วครับ แบบนี้ก็บอกเลยว่า ก็สร้างให้มันคุมตัวเองก่อนนะ ให้มันมองไม่เห็นตัวเองก่อน แต่รอบนี้เราจะให้มันหนาแน่นขึ้นนะ เพราะเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ย บอกเลยว่าโคตรไม่หนา มันทำให้เรานั้น โดนครับ โดนคัพเค้กที่อยู่ข้างในครับ มันทำให้เราตายทันทีเลย เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเราต้องเอาแบบหนาแน่นนะครับ แบบฟูอะฟูอะเข้าใจคำว่าฟู นี่ นี่ อันนี้จะเป็นดาบเราครับ แต่ดาบผมว่าเอาให้มันแบบสั้นลงนิดนึง ดาบอย่างนี้ก็แล้วกันนะ นี่ โอ้โห แล้วก็อย่าลืมโล่สุดที่รักของเราครับที่พาเราชนะ โล่นี่ของดี ต้องควรมีติดตัวไว้ เอ้ย เอ้ย ให้มันยึดเกาะได้ไหมเนี่ย อยากให้มันยึดเกาะมากเลย น่าจะเป็นด้านในนี้ มันไม่ยึดเกาะให้เราอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่ดีเลย มันไม่ยอมยึดเกาะให้ แต่ไม่เป็นไร ผมจะสร้างโล่ด้วยตัวเอง หรือเปล่า หรือจะสร้างโล่แบบนี้ดี มันไม่ยอมยึดเกาะให้อะ โอ้อะไรอ่ะ โคตรไม่ดีเลย อยากให้มันยึดเกาะมากเลย เราจะทำยังไงให้มันยึดเกาะ ติดกาวตาช้างให้ เปลี่ยนใส่ไปก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยสร้างโล่ อันนี้จะเป็นโล่ของเราครับ โล่รูปแบบใหม่ถึงโล่เมื่อกี้มันสวยงามกว่า แต่ว่าโล่นี้เน้นใช้งานนะออกเลย โล่นี้แหละ เขาเรียกว่าโล่แบบอันยักษ์ โล่เมื่อกี้มันอันเล็กนิดเดียว อันนี้เขาเรียกว่าโล่ยักษ์ครับ ดีกว่าตั้งเยอะ สร้างโล่ออกมา อาจจะโล่อาจจะดูมั่วๆหน่อยแต่มันใช้งานได้ครับ ของดีด้วย เอาโล่แบบกันด้านหน้าด้านหลัง โอ้ มันอันนี้ป่ะ มันติดเหรอ ติดอะไร อันนี้ป่ะ หรือมันหนักเกิน โล่เราหนักเกินอ่ะ เดี๋ยวโล่ นายทำอะไรลงไป โล่ ไม่นะโล่มันหนักเกิน หรืออะไร โล่หนักเกิน โอ้ my god หุ่นยนต์นี้พังแล้ว โอ้หนีแล้ว เดี๋ยวจากหุ่นยนต์นี้กัน หุ่นยนต์มันพังแล้ว หุ่นยนต์ตัวนี้ใช้งานไม่ได้แล้ว โอ้หนี เรียบร้อย เราออกมาจากหุ่นยนต์ที่พังไปได้แล้ว แล้วเราต้องสร้างหุ่นยนต์ที่ดีที่สุดออกมาแล้วแหละ หุ่นยนต์บอกเลยว่าตัวนี้หุ่นยนต์ดีสุดละ หุ่นยนต์ตัวนี้บอกเลยว่ายังไงก็ไม่แพ้ครับ เขาเรียกหุ่นยนต์ตัวนี้กันว่าหุ่นยนต์ที่เก่งที่สุดไงล่ะ เฮ้ย ทำไมไม่เป็นไร เรามีนี่ครับ อาศัยลูกโป่งนี้ก็ได้ มา แล้วก็เอาคันโยกมาเลยนะ แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุด เจ็ตแพ็ก นี่ อุ๊ย ใส่ แล้วก็บินได้ไหม ไม่ได้ ทำได้แค่กระโดดสูงขึ้น โอเค แล้วก็อย่างที่เราต้องใช้ที่สุดเลยก็คือเทอร์โบครับ เอาเทอร์โบมา ชึบ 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 เอ้ย เราเอานี้ออกเลยไหม เอานี่ออก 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 โอเค แล้วก็เอานี่ออก เรียบร้อย อ่ะประมาณนี้ มา เราจะกดเริ่ม ไป ปล่อยลูกโป่งมาก่อน เดี๋ยวเราให้ตัวเรามันลอย แล้วก็ค่อยไปด้วยความเร็ว เร็ว เร็วกว่านี้อีก หยุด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  stop stop ปรุ stop stop แย่ มาด้วยความเร็วได้แค่นี้ครับ <laughs> เฮ้ย นั้นเราไม่ต้องสร้างหุ่นยนต์แล้ว เราจะสร้าง รถความเร็วครับ รถความเร็วอะไรล่ะ เราจะสร้างรถที่เร็วที่สุดครับ มา แล้วเราก็จะผ่านไปกัน อันนี้ก็จะเป็นรถที่เร็วที่สุดของเราครับ นี่ รถความเร็ว ชึบแล้วก็ อย่าลืมเลย อันนี้ของดี แล้วก็คันโยกครับ นี่คือคันโยก หวังว่าเราจะไม่ปลิวไปนอกแมปก็แล้วกัน มาแล้วลดความเร็วเรา ไป ความเร็วน่ะ มันคือของของผม ไปเร็ว พุ่งมาด้วยความเร็ว พุ่งมาด้วยความเร็ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลดความเร็วเรา ไป ลดความเร็วไปอีก เออ ไป เราจะไปชนะ เอือ อุไม่ ปิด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  stop stop ไม่เป็นไร มา กระโดด ไม่ถึง เลย โอ้ แตกสิครับรออะไรเลยขนาดนี้ เฮ้ย เรามีอีกอย่างหนึ่งครับ บอกแล้วว่าอันนี้เนี่ยยังไงก็ใช้ได้ บอกเลยว่าอันนี้ยังไงก็ใช้ได้ครับ คือ อย่างนี้ป่ะ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะมันต้องใช้ประมาณ6บล็อกใช่ไหม1 2 3 4 5แล้วก็อันนี้แล้วก็9บล็อกครับ แล้วเราก็ใช้ นี่ออกมาเป็นหุ่นยนต์ ยนต์ติดเท้าเรา โอเค ใส่ลงไปในเท้านี้ แล้วก็ยังไงต่อ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม เอาเนยมาก่อน เนยสด ได้ป่าวะ ไม่รู้ ไป เริ่มสิ เอ๊ะได้แล้ว โอเค ไป ไปกันดีกว่า ไปชนะกันด้วยหุ่นยนต์สุดแกร่งอันนี้ บอกเลยว่ายังไงก็ชนะครับ ด้วยหุ่นยนต์โคตรแกร่งนี้ เฮ้ย ลื่นสเก็ตบอร์ด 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 อุ้ย ดิ้งเข้ามาเฉย what the heck ดิ้งเข้ามายังไงเอ้ยชึบ ลื่นสเก็ตบอร์ด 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 โอ้โอ้โอ้ลงได้ไหม ลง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  ลงลงลงอ่ะลื่นสเก็ตบอร์ด เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะลื่นสเก็ตบอร์ดลื่นสเก็ตบอร์ด อืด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 โอเค ปล่อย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  เรียบร้อยครับ เรารอดออกมาได้อย่างสวัสดิภาพครับ โอเค แต่ตอนนี้ผมยังไม่ต้องการเงินเท่าไหร่แฮะ แล้วก็แตก เรียบร้อยครับ แตก <laughs> โอเค เรากลับมาหาดิ้งกันแล้วครับ ไหน เขาอยู่ไหนกันดิ้ง เรามาแล้วดิ้ง ว้าวเขาเข้ามายังไงเนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ย เรารีบไปหาเขาก่อนเลยครับ เราจะไปหา เดี๋ยวนึงนะ เราขอใช้วิธี ทำอะไรสักแป๊บหนึ่ง เพื่อจะไปเยี่ยมเขาได้ครับ เราต้องมีของ เอาแม่เหล็กไปด้วย ปักไว้ เอาแม่เหล็กไปปักไว้ครับ อันนี้เป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่น โอเค ปิ้ง โอเค ไม่เป็นไร ไม่ใช้ก็ได้ จริง อยู่ไหน What โอ้ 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 no โอ้ no เราต้องไป <coughs> ทำยังไงดี เราเล่น music box ก่อนได้ไหม โอ้ย ไม่ได้ <coughs> แสงแหบแล้ว โอ้ ไม่ ปิง แตกสิครับรออะไร นั่นใช่ดิงหรือเปล่า โอ้ my god ไหนขอดูหน่อยสิ น่าจะใช่แหละ คนที่อยู่ตรงนั้นน่าจะดิงนะแล้วเขาไปไหนนะ เดี๋ยวเราต้องส่งรถ ไปครับ ส่งรถไปก่อน โอเค โอเค เราจะสร้างรถจิ๋วของเราออกมาครับ รถจิ๋ว รถจิ๋ว มันก็ไม่จิ๋วหรอก แต่ว่าก็เอารถไปครับ ติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วย นี่กล้องวงจรปิด อ่ะ อันนี้ก็คือที่นั่งรถของเรา เราก็ยืมล้อรถ ล้อรถ ล้อรถ ล้อรถอยู่ไหน ไม่มีล้อรถเหรอ ผมมีนะ ล้อรถแบบธรรมดา อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว <coughs> ไป เดี๋ยวติดตั้งนี้กัน ใช่ปะ อย่างนี้ อย่างนี้ ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เสียงแหบไปไหนวะเนี่ย โอเค โอเค อึบ ชึบ แล้วก็อย่าลืม ชึบ เขาอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปเร็ว <coughs> ชึบ โอเค นี่เราได้ <coughs> รถบังคับแล้วครับ ไป เราจะไปสำรวจหาดิ้งกันนะครับ ตอนนี้ดิ้งเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ my god เขาอยู่ไหนเนี่ย เอ้า เลี้ยวไม่ได้แล้ว รถเสียการควบคุม เอาสวยละ เอาสวยละ รถเสียการควบคุมละ โอ้ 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 รถ เดี๋ยวมันขับหน้าไปหลัง ขับหลังไปหน้า ไม่น่าใช่มั้ง หลบ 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 เอาขาขึ้น เอาขาลง เอาขาขึ้น เอ้ย เอ้ย เฮ้ยสวนแล้วเอ้ยยังไงดี หลบไม่ได้เอ้ยเจ็ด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 โอ้โดนตัวเต็มๆมาดูกันนะว่าเราจะสามารถเอาไอ้ตัวนี้ผ่านไปได้หรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นสิขึ้นสิขึ้นสิโอ้ no ขาดไปแล้วล้อหนึ่งเอาสวนแล้วไง ขาดไปแล้วล้อหนึ่งเอ้ยเจ็บหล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 บเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ หลบไม่พ้นว่ะ เฮ้ยอย่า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 เอ้ยเอ้ยหลบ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 โอ้ยไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยสวนละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาไงดีเอาไงเออขึ้นมาขึ้นมาก่อน แต่ขึ้นมาก็ไม่ช่วยอะไรอ้าว โอ้ เย ไม่เอออย่าเออ ตาย no no โอเค เดี๋ยวเราวันนี้กัน เดี๋ยวเราจะสร้างสิ่งที่มีชื่อเรียกกันว่าปืนใหญ่ออกมา แล้วก็ทำการ ยิง <laughs> ไป อยากเจอนี่ปะ ปืนใหญ่อะ นี่ โป้ง <laughs> ยิงอีกไหม เดี๋ยวแปะกล้องวงจรปิดไปด้วย เรียบร้อย แล้วก็ แปะกล้องวงจรปิดแล้วก็ ยิง โอ้ไม่ได้วะ อะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวเราหาเอาปืนใหญ่มาก็ได้ดันเข้าไปได้ เดี๋ยวเรา get over here เข้ามาก็ได้ ไป อืดอืดดึงมา ดึงโอเค อ่ะ เราก็ดึงเขาอีกดึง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 มาตกทะเลเร็ว ดึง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 โอเคเรียบร้อยเราลากเข้ามาได้แล้ว อย่างที่สองเราแปะกล้องวงจรปิดเขาก่อน เดี๋ยวกล้องวงจรปิดผมหายไม่เป็นไรเคลียร์ออหมด แล้วก็แปะกล้องวงจรปิดไว้เลย เดี๋ยวเราต้องนี้กัน แปะกล้องวงจรปิดเอาไว้อุ้ยมันไม่ติดเหนียวแน่น ให้มันเหนียวแน่นหน่อยสิ อ่ะเหนียวแน่นแล้ว โอเคแล้วเราก็เริ่มทำการอันนี้เลยก็แล้วกันนะ ยิงเข้าไปโป้ง เรียบร้อยครับเราเขาตกลงมาแล้วโอเค มาดูกันครับว่าเขาจะสามารถรอดไปได้หรือเปล่าเดี๋ยว เราตามชมแบบ เอ้ย เอาไงดี เราจะ เห็นเขายังไงดีตอนนี้ มานะ เอาอะไรไปกิน เฮ้ยตัวแล้วมานะเราไงดี เราต้องหาการเคลื่อนที่แบบรวดเร็วครับ ผมคิดออกแล้วนี่ เราก็นั่งไปดูเขากันเลยครับว่าเขาจะรอดไปได้ไกลขนาดไหน ไป รับชมกัน วู้ มาแล้วจ้า โอ้ โอ้มานะ <laughs> แตกทันทีเลย แตกมันทันทีเมื่อผมไปเยี่ยมโอ้ my god เอาเรื่อง โอ้โหศาลพระภูมิแล้วไงครับโอ้โห แตกสิครับรออะไรเอีย แต่ว่าหันมาดูอีกทีหนึ่งอ้าว25 นาทีกันแล้วครับนั่นเอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็จบไว้เพียงนี้กันดีกว่าครับกับดิงที่ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันครับมาตอนท้ายคลิปโอเคนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ้งสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย